ณ ทุ่งข้าวเขียวขจี ยามเช้าปั่นจักรยานไปชมอ่างเก็บน้ำ อากาศรอบๆกำลังดี อากาศรอบๆกำลังดี ดอกไม้บานสะพรั่ง พระอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้า ดูความสวยงามของธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติอยู่ไม่ไกลตัวจากเราค่ะ ผ่อนคลาย มีความสุข สุดท้ายนี้หวังว่าทุกท่านคงจะชอบบรรยากาศแบบนี้นะคะ ทำให้ลืมคิดถึงบ้านไปเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ